หลังสุดนี้ผมคุยกับคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการ อาเซียนมาคุณสุรินทร์มองว่าในประเทศมุสลิมที่ไหนดีที่สุด ท่านบอกที่สุดคือตุรกี ตุรกีที่คุณอยู่เนี่ยเป็นประตูเชื่อมยุโรปกับเอเชียคุมทางเข้าออกตะวันตกตะวันออกคือเอเชียยุโรปและทางเข้าออกเหนือใต้คือทะเลดำเมดิเตอร์เรเนียนและเป็นประตูสู่อิหร่านด้วย อิสตันบูลของตุรกีคือศูนย์กลางทางการพาณิชย์ของทั้งยุโรปตะวันออกเฉียงใต้คือโรเมเนียบัลแกเรียและของประเทศแถบคอเคซัส ใต้คือจอร์เจียอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานนะฮะหลายประเทศนี้ท่านทูตดูแลอยู่ด้วยนะฮะตุรกีจัดเป็นประเทศมุสลิมที่แยกศาสนาออกจากการเมืองได้และเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกมุสลิมก็ว่าได้นะฮะโชคดีที่คุณมาเรียนที่ประเทศนี้เป็นประเทศที่ศาสนาอิสลามกับความทันสมัยไปได้ด้วยกัน โดยยึดถือความเป็นชาวเติร์กก่อนเป็นคนมุสลิมก็ได้ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเศรษฐกิจของตุรกีตกต่ำเมื่อเทียบกับยุโรปส่วนใหญ่จนอยู่ในฐานะที่เรียกว่าเป็นคนป่วยของยุโรปก็ว่าได้แต่ตอนนี้เศรษฐกิจตุรกีเติบโตรวดเร็วมีอัตราการเติบโตสูงสุดในกลุ่มประเทศองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนา ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปยกเว้นตุรกีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอิสราเอลเม็กซิโกและออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ หากคิดว่าตุรกีเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปด้วยนี่คือยุโรปที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วคล้ายกับประเทศบริกส์ของยุโรปนะฮะอันนี้ก็ที่มาพูดซะยาวเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้คุณภาคภูมิใจที่คุณได้มาเรียนอยู่ที่นี่ โอกาสดีสำหรับพวกคุณเพียงแต่คุณจะตักตวง take advantage จากการมาเรียนมาศึกษาที่นี่ซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าเป็นประเทศสมัยใหม่เป็นประเทศที่มีแยกศาสนาคือเรียนทั้ง แต่นี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าเรียนแค่ภาษาตุรกีเนี่ย ถ้าไม่เรียนภาษาอังกฤษนะ มันคงไม่พอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นเรียนภาษาตุรกีเพราะว่าพวกคุณได้ทุนมาเรียนที่ประเทศตุรกีก็เป็นสิ่งที่เหนือคนอื่นอีกต่อไปอีกเหนือคนมุสลิมที่เขาเรียนอยู่ในซาอุดิอาระเบียที่พูดอังกฤษได้สมมติพูดอังกฤษได้พูดอาหรับได้พูดยาวีได้แต่นี่มาพูดตุรกีได้อีกเนี่ยถ้าผมจะเป็นนายจ้างเลือกคุณทำงานผมก็ต้องเลือกคุณเอาไว้ก่อน นะฮะ ก็มีชุมชนเรียกว่าชุมชนบ้านป้อมอยู่ติดกับสุเหร่าวัดท่าการร้องที่ว่ามีความผูกพันกันพระเจ้าอาวาสอะไรเนี่ยกำลังจะสร้างมัสยิดที่อยุธยามีสุเหร่าอยู่ติดกับโบสถ์ คริสต์อยู่ติดกับ วัดเนี่ยมากมายก่ายกองและมันอยู่มาอย่างนี้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเขาอยู่รักใคร่กลมเกลียวช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน น้ำท่วมเขาอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเขาก็ ต้องย้ายมาอยู่วัดวรเชษฐ์ ซึ่งมันเป็นโคกข้ามแม่น้ำมาวัดวรเชษฐ์เป็นโคกและในโคกนั้นนะก็มีซากปรักหักพังมีเจดีย์มีโบสถ์อะไรนะ มุสลิมยึดหมด ไม่ใช่มุสลิมคนมาอย่างเดียวเอาวัวมา40ตัวเอาแกะเอาแพะมายึดหมด ซึ่งไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรกับคนพุทธเลย ตกปลาแกงส้มแกงอะไรทำกับข้าวอะไรอยู่เป็นเดือนๆก็เอาไปถวายพระให้พระสงฆ์เจ้าอาวาสได้กินนะฮะ อยู่กันมาด้วยมีความสุขตามภาษาคือมีที่อยู่แต่กลับไปบ้านไม่ได้น้ำท่วมห้องนอนหมดแล้ว วันหนึ่งเฮลิคอปเตอร์มาปุ๊บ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  ก็มันไม่มีอะไรจะกินเขาก็เอาผ้าแดงผูก ไม้ไผ่โบก เฮลิคอปเตอร์ส่งของลงมา3กล่อง มุสลิมก็รีบพายเรือไปเอาเปิดมาโอ้โหสวยมากเลยเป็นขนมปังของฟาร์มเฮาส์จัดมาสวยเลย3กล่อง แต่เปิดไปไส้หมูหยอง ไส้หมูหยอง ทำไงล่ะครับ ผมคิดว่าบางแห่งบางสังคมก็อาจจะไม่สนใจอาจจะทิ้งไป แต่นี่มุสลิมคนหนึ่งคือท่านอิหม่าม เอาไอ้ทั้งกล่องเนี่ยพายเรือเลยข้ามไปที่วัดท่ากะล้อไปถวายพระ อีกคนหนึ่งเอาอีกกล่องหนึ่งไปแจกคนที่อยู่รอบๆโคกที่เราอยู่ที่เป็นชาวพุทธเขาก็กินกันอร่อยไปอีกคนหนึ่งเอาไปถวายพระที่วัดวรเชษฐ์พระที่วัดวรเชษฐ์ก็ถามโยมเอาทำไมโยมไม่กินล่ะบอกผมกินไม่ได้มันไส้หมูหยองครับ อย่างเงี้ยฮะเห็นไหมความมีน้ำใจ พอน้ำลงไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเจ้าอาวาสวัดท่ากะร้องพายเรือมา มีกล่องขนมปังให้กล่องหนึ่ง เป็นกล่องของฟาร์มเฮาส์เหมือนกันครับเอามาให้มุสลิมมุสลิมก็แขยงดิ แต่พอเปิดไปไส้สังขยา ก็เรียบร้อย ฮาลาล มุสลิมก็กินกันด้วยความอร่อยอร่อย พระสงฆ์วัดวรเชษฐ์มาออกมาบิณฑบาตเดินกันง่องกันแง่งมาก็จะมีมุสลิมไปเอาแขนให้ท่านถือ เป็นภาพที่ดีอะฮะ